ให้เสียงภาษาไทยโดยยูซ่า ซี เอช
องค์หญิงข้าได้นำของที่ท่านขอมาให้แล้ว นี่คือรายงานของข้ากับพี่จ๋า <coughs> รายงานการต่อสู้ของนักเดินทางท่านนั้น
อืม ดีมาก เกี่ยวกับนักเดินทางท่านนั้น จงนำคำที่ฉันพูดต่อไปนี้เพิ่มเติมลงไปซะ
ข้าผู้ต่ำต้อยน้อมรับฟัง
หลังจากที่นักเดินทางตื่นขึ้นในโลกที่เรียกว่า teyvat เขาได้ผูกมิตรกับเพื่อนที่ประกาศตัวว่าเป็นไกด์นำทางที่ดีที่สุด
อ่าฟังเหมือนเป็นอารัมภบทของนิยายอิเซไกเลยแฮะแต่เพื่อนร่วมทางที่ทั้งตัวเล็กและแสนจะอ่อนแอโง่งมแบบนี้จะมีประโยชน์จริงๆงั้นนะตามการประเมินของข้าก็คงไม่เท่ากับคู่หูเก่าของท่านคนนั้น
เขาได้พบกับลมพายุลึกลับ และได้ช่วยชีวิตมังกรยักษ์ที่หลงทาง สายลมได้พัดพาไปทั่วแผ่นดินอีกครั้ง กวีพเนจรขับขานบทเพลงแห่งอิสรภาพ
เออ มังกรบนฟ้ากับมังกรในน้ำดูเหมือนจะไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันเลยนะ แต่จะว่าไป ขนมปังปิ้งของชาวประมงที่เมืองมอนสเตดก็ไม่เลวเลยนะ
เขาเห็นความแน่วแน่มั่นคงดุจหินผา และความกล้าหาญของผู้คนรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับเทพอสูร ตอนนี้ตัวเมืองเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะครึกครื้น ศาลาลอยฟ้าจะเป็นสักขีพยานถึงความเจริญรุ่งเรืองของท่าเรือแห่งนี้
ไม่อยากคิดสภาพถ้ามีอะไรมาบังแดดตอนที่ข้ากำลังนอนอาบแดดบนชายหาดอยู่แล้วก็ ข้าก็คงจะโกรธน่าดูเลยล่ะ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเหรอ
เขาได้ยินเสียงกระซิบแห่งความปรารถนาของผู้คน หาญกล้าท้าทายสายฟ้าที่สูงส่ง เมื่อความฝันหยั่งรากลึกท่ามกลางความโกลาหลอันไร้ที่สิ้นสุด แม้แต่นิรันดร์ก็ยังได้รับความหมายของชีวิตใหม่
นางท้าทายเทพเลยเหรอเขาปังปุริเย่จริงๆเลย ไม่เลวนี่และที่เคยแพ้ไปก็ฟังดูไม่ค่อยน่าอับอายเท่าไหร่แล้ว
เขาได้รับกลิ่นอันยั่วยวนของดอกไม้ กลิ่นของความเขียวขจี แล้วก็ยัง
เออ องค์หญิง
ไว้มาพูดถึงครั้งต่อไปแล้วกัน ไม่ช้าก็เร็ว รอยเท้าของเขาจะไปปรากฏบนทะเลทรายอีกด้วย
ถึงท่านจะพูดไม่ผิดแต่ว่า แต่ว่ารอยเท้าบนทะเลทรายแป๊บเดียวลมก็พัดหายหมดแล้วนะ
ฉันอยากรู้จัง เธอจะเลือกเดินทางไหนหรอ เอเธอร์
ท่านอยากตามข้าไปดูเขาหรือเปล่าล่ะ เออ คงคงแปลว่าไม่สินะ